ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราจะอ่าจะมาล่องแพกันนะครับ เราจะเดินทางเข้าไปที่ อ่าหมู่บ้านป่าข้าวหลามนะครับ ซึ่งจะล่องแพจากป่าข้าวหลามออกมาจนถึงบ้านหมู่บ้านเขาเรียกว่าหมู่บ้าน สบก๋ายนะครับ ตอนนี้เรามาจอดรถอยู่ที่นี่ครับ เดินทางมาจาก อ่าบ้านเมืองกืดนะครับ เพื่อที่จะรอรถ มารับเราเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ วันนี้นะครับก็มีสมาชิกมากมายมาเที่ยวนะครับแล้วก็ติดตามกันดูนะครับ พร้อมยังสมาชิก ตอนนี้กำลังพักกลางวันนะครับ แล้วก็มีแก๊สปิกนิกนะครับ
อ่ามาม่า
แล้วก็ มี
สนับสนุนโดยมาม่า
หมูกระทะนะครับ โอ้โห อร่อยไหมครับน้องบอส อร่อยนะครับโอ้โห
อร่อย
นะครับคุณดินะครับคุณดิเป็นคนต้มน้ำให้นะครับ จากกระบอกไม้ไผ่นะครับ การใช้ชีวิตในป่าของจริงเลยนะครับ มีไกด์บุญนะครับ ที่พาเรามาเที่ยวในครั้งนี้นะครับ น้องแม็กอร่อยไหมครับ มาม่ากลางป่า โอ้โห วงนี้เป็นวงหมูกระทะนะครับ
ไข่ ติดมา
นี่คือถ้วยนะครับ ถ้วยที่เรา ทำขึ้นมาเองนะครับ
น้องขอสัก
เป็นท่อนไม้นะครับ
มามา
ใครไม่มีถ้วยไม่มีจานก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ